เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับ ที่ มีโอกาสผ่านมายามใดผมต้องแวะนะครับ พี่น้องก็น่าสิรู้จักดีนะครับ ถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปผมคลิปเก่าๆนะครับเนาะ หม่องนี้ก็คือวัดโป่งช้างนะครับ อยู่บนเขาท่ามะไฟหวานนะครับทางขึ้นท่ามะไฟหวานนะครับ บ่ไกลจากถนนครับนี่ยังได้ยินเสียงรถแล่นด้วยครับนี่ บรรยากาศก็จะเป็นหน้าผานะครับ หน้าผาข้างล่างก็จะเป็น ทุ่งนานะครับ แม่นเบิดเลยครับเบิดโซนนะครับก็จะมี ป่าอ้อยแซมเนี่ยนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือเป็นทุ่งนาเลยครับ โซนฟากทางนี้นะครับที่เป็น บ้านนาแก่นะครับ บ้านนาแก่นะครับมาหนองทมนะครับ ไล่ไปส่วนอำเภอแก้งคร้อนะครับที่อยู่ซื่อนี่นะครับ เดี๋ยวผมสิกลับกล้องหลังให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับถ้า กล้องหลังสิชัดกว่านะครับ อำเภอแก้งคร้อสิอยู่ซื่อนี่นะครับ ตัวอำเภอนะครับ พี่น้องสิเห็นภูเขา ทอดยาวซ้อนกันอยู่3ลูกเลยนะครับ เดี๋ยวมุมนี้บ่ชัดปานใดจะไปอีกมุมนึงครับ ครับเมื่อนี้ โซนทางไกลอาจสิมองบ่ค่อยชัดปานใดครับเพราะว่าหมอกลงนะครับฝนตกครับ พี่น้องสิเห็นเป็นภูเขา3ลูก4ลูกซ้อนกันนะครับ ลูกแรกนั่นก็คือ ภูเม็งนะครับ ภูเม็งเนี่ยสิเป็น โซน จังหวัดขอนแก่น กับ อำเภอบ้านแท่นนะครับ เป็นภูเขากั้นแดนกันนะครับ ต่อจากภูเม็งมานะครับพี่น้องก็จะเห็นเป็นภูเขาสูงยาวนะครับ นั่นก็คือเทือกเขาภูผาแดงนะครับ ภูผาแดงก็เป็นชายแดนกั้นระหว่างขอนแก่นกับชัยภูมิคือกันนะครับ หลังภูผาแดงโซนทั้งพุ่นไปสิเป็นเขตอำเภอมัญจาคีรีนะครับ ช่องว่างตรงนั้นนะครับพี่น้องก็จะเห็นนะครับนั่นคือช่องสามหมอนะครับ ต่อมานี่ก็จะเป็นภูโค้งนะครับ นี่ครับภูโค้งยาวโค้งมานี่นะครับ โค้งมานี่มาเชื่อมต่อกับภูแลนค้านะครับ นี่นะครับ ภูเขาซ้อนกันอยู่นะครับ บริเวณที่พี่น้องเห็นอยู่ทางหน้านี่ก็คืออำเภอแก้งคร้อทั้งเบิดเลยนะครับเป็นเขตอำเภอแก้งคร้อนะครับ เป็นอีกหม่องที่สวยงามนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แวะมาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดนะครับ อยู่ในวัดโป่งช้างนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผมอาจสิมาดูนะครับ เพราะว่าถ้ามีโอกาสผ่านมาก็ ถ้ามีเวลาก็สิแวะนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เรามีความรู้สึกว่าสบายใจนะครับเนาะ กับวิวธรรมชาติ กับเสียงธรรมชาติ อยู่รอบล้อมรอบตัวเฮานะครับ โอเคครับ คลิปนี้ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ